จ่อย เจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
ว่าตำส้มตำแล้วเอาน้ำปลาร้ามาให้แหน่
เออ
บ่ น้ำปลาข่อยๆ หา
เออ ค่ะ น้ำปลาร้าติ เอา ปลาร้า ปลาร้า ของแท้เด้ ของแท้เด้ ปลาร้าฝีมือคุณยาย ไอ้เซียน
น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดก น้ำหยังก็
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก ว่าบ่เป็นตาแซ่บเนี่ย เป็นหยังคือบ่ว่าน้ำปลาสะแตกเลยซะ <laughs> ที่ว่าน้ำปลาแดก
โอ้ ของแท้เด้ ของแท้ คันของแท้มันต้องมีหนอนแหน่จักหน่อย
โทรศัพท์ตกมือหลุดลงในหั่นแน่แม่
เอาตำ ตำ ฝีมือเจ้าเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่จ่อย
โอ้ย
ของแท้มันต้องมีหนอนพี่น้อง เอาโตนำใส่บ่ เอาโตบ่ เอาโตใส่นำบ่
ตัวนอนบ่
เออ บ่ โตปลาแดก
เอาตัวแมงวันเลยซะ
<laughs> พุ่นน่ะ ยายก็ได้พี่น้อง ยายก็พอยายเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ รอบักนาวอีก ยาย ยายเจ้าเฮ็ดหยังยาย ยายเจ้ากินข้าวอิ่มแล้วติ ฮะ พุ่นน่ะ มื้อแต่ละมื้อน่ะบ่มีหยังเรา เบิ่งแต่โทรศัพท์ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็เบิ่ง เบิ่งแล้วก็กินข้าว กินข้าวแล้วก็มาเบิ่งต่อ <laughs> ก้มได้ก้มดี อีแม่ข่อยเอ้ย เอ้า วันนี้นี่ก็ตำบักหุ่งให้กินบัดนี้ มื้อนี้ฝีมือลาวซั่น เพราะว่าตำฝีมือเด้อ มันค่อยแซ่บซั่น เอ้า
ฮะ
บักหุ่ง อื้อหือ ตำแซ่บๆ เด้อเจ้า ใส่ปลาร้าแล้วบ่ ปลาแดกแล้วบ่
ใส่ปลาสะแตกแล้ว
<laughs> เว้าบ่เป็นตาแซ่บนี่
เว้าเป็น
โอ้ เป็นตาแซ่บนี่
บ่เป็นตาม่วนโพด ปลาสะแตกเลยซะ <laughs> คันว่าปลาแดก
เอาตำ ตำ โอ้ย ถ้ากินอยู่น่ะ อีหยังล่ะ ไปใส่ยอบๆ อยู่น่ะ
ฮะ ไข่แมงวันน่ะบ่เป็นหยังดอก แต่ไข่แมงดาก็ยังกิน ไข่แมงวันยังสิบ่กล้ากิน
เอา เอาตำ โอ้ ขาวแข็งแรงแท้มัน แซ่บบ่ แซ่บบ่
สุดยอดเลย
สุดยอดหยังคือใส่อันนี้อีก ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย โอ้ย อย่าใส่หลายหลาย
พอบ่ซั่นน่ะ
โอ้ย พอ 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 หัวแฮงบ่มีผมอยู่ ผมแฮงบ่มี ไปใส่หลายๆ โอ้ย มา มา พี่น้อง จวดจวดจัดจัด พู้นน่ะ โอ้ย น้ำก็บ่มี มีบ่น้ำ มีหน่อยหนึ่ง
พุ่นน่ะ อยู่ในโอ่งมังกรพุ่นนี่
มาสั่งว่าแท้เจ้า เอา เท่านี้ล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ